สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องพลล่ามาแล้ว และพลล่ามาแล้วจ้า มีสองช่องนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาชีจันทร์กันนะคะ เรามาถ่ายกันใกล้ๆนะคะ เป็นการลงสีนะ ใช้เลเซอร์ ว้าว สีชุด สีชุดเข้ากับวิวมากเลยอ่ะ มิน สีชุดเข้ากับวิวมากเลย
เมื่อกี้ถ่ายให้แล้วถ่ายให้พุงออกอย่างเงี้ยลืมลืมขมว
แหลมมากเลยอ่ะ
ลืมขมวพุง เสียดายไม่ได้ขึ้นเลยขึ้น
ทำไมอ่ะ
ข้างบนเป็นน้ำนั่นน่ะ
เหรอ
โคตรเย็น
เป็นน้ำเหรอในนั้นอ่ะ เอ้ย เด็กๆ หลานเราเอง น่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะคนสวย น่ารักจังเลยค่ะ เขา มืดจังเลย มิ้นเดินขึ้นไปดูไหม เหรอ โอ้ สงสัยจะไม่แดดแล้วมั้งเนี่ย ดูสิ ท้องฟ้ามืดมาเลยอ่ะ อือฝนกำลังลงเม็ดเราจะได้ขึ้นไปไหมเนี่ย ฝนมันกำลังลงเม็ด เขา เป็นหิน เรากำลังสวัสดีค่ะท่านแปล สวัสดีพี่น้องประชาชนที่เคารพ เรากำลังเดินขึ้นมาชมวิวข้างบน นกเขานะไม่ใช่นกเรา ให้ทายว่าที่ไหนเอ่ย ดูพื้นดิน ทางเดิน เราจะเดินมาที่ตีนภูเขา มาสองครั้งแล้วมั้งไม่เคยขึ้นมาตรงนี้เลย ฝนก็ตกแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งหยุดตกไป ฝนเพิ่งจะหยุดตก เรามาดูซิ ลานทั้งว้าวเป็นน้ำ ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำ ดูชี่ดูชี่ พอตอนเย็นเขาก็จะเปิดไฟ เห็นไหมแผงไฟ มันย้อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝนตกไหมเนี่ย เสียงฝนหรือเปล่าเนี่ย ยื้อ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  ไอ้ฝนตก ไอ้แต่แล้ว แต่แล้วแต่แล้วฝนตกไหมจ้า แม่จ้าแม่จ้าฝนตก แม่จ้าแม่จ้าฝนตกจ้า แม่จ้าแม่จ้าฝนตกจ้า ฝนจ้าฝนโอ้วิ่งกันใหญ่เลย โถเอ้ย ฝนจ้าฝน แม่จ้าแม่จ้า ฝนตกค่ะ เราอยู่เขากันนะจ้า ใจเย็นๆจ้ากำลังเดินลงไปจ้าฝนจ้า ฝนจ้าใจเย็นๆจ้า โทรศัพท์เรากันน้ำได้ไหม ใจเย็นจ้าแม่จ้า ฝนจ้าฝนใจเย็นๆจ้า ใจเย็นจ้าฝนจ้า พระเจ้า ฝนตกนะจ้า ฝนเราตกนะจ้า เราอยู่ใต้ร่มไม้ เราอยู่ใต้ร่มอู้สว่างดีจัง เหมือนจะลงเม็ดใหญ่เลยเนี่ยยอดเขา ยอดเขา จะลงเม็ดใหญ่ไปเรื่อยเนี่ย เราหามุมดีกว่า เราเข้ามุมกันดีกว่าไปอยู่ตรงไหนดี <laughs> แม่จ้าแม่จ้า แม่จ้าแม่จ้า เฮ้ย ตรงนั้นเขามีลวดสลิงด้วย อัดวิดีโอ แสงดีดี ดูดิฝนตกกันเนี่ย อุ้ยทำไมมืดจังเลยอ่ะ ฝนตกกันเนี่ย เราจะเดินเข้าศาลากันท่ามกลางสายฝนนะคะ <laughs> อะไร
เอาอันไหนถ่าย
ไป
เนี่ยเดินผ่านไอ้นี่ไปเลย ต้นไม้เนี่ย
ไปทางไหนดีอยู่คนเดียวอยู่กลางป่า กลางภูเขาไม่รู้ไปทางไหนดีมีแต่ตานั่งอยู่ อ่ะ อ่ะ เจ็ดนาทีแล้ว โอ้ สงสัยทริปนี้ เราจะอดได้ไปเที่ยวแล้วละจ้า สวัสดีค่ะ หลบฝนอยู่นะจ๊ะฝนตกจ้า ฝนตกเราหลบฝนอยู่ ดูสิ พากันหลบอยู่ใต้ร่มไม้ ตาก็นั่งอยู่คนเดียวเดียวดาย อยู่ใต้ศาลา ตกเดียวดาย ใจของฉันเดียวดายเพราะขาดเธอ ดีนะขึ้นไปถึงได้ขึ้นไปบนยอดเนี่ยยังได้วิว ลงมาพอดี <laughs> อ้าวฝนตกจะไปทางไหน อยู่ใต้ต้นไม้ กำลังมองหาอยู่จะไปตรงไหนดี
อยู่นั่น ตอนแรกนึกว่าอยู่ใต้ใต้ป้ายใต้ร่มใต้หลังคาป้าย
อ๋อ
ทีนี้เลยว่าเอ้าทำไมไปอยู่ใต้ต้นไม้หนูกลัวไง
ฝนตกนะเนี่ย ฝนตกนะเนี่ย กลุ่ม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  ฝนตกกลุ่ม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  ไปไหนไม่ได้ครับไปไหนไม่ได้ฝนมันตกครับเราไปไหนไม่ได้เลย ฝนมันตกครับ จอใหญ่สะใจดีจังเลย เราก็นั่งหลบฝนกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ยไม่รู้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  ดีนะไม่แรง ก็นี่ไง ฝนตกแรงมากเลยดูดิลม
ไม่หรอก
อะไรปีกาโอ้ยยิ้มเห็นแตะเหงือก ยิ้มเห็นแตะเหงือก ลมแรงมากเลยฝนตกแรงค่ะเมื่อวานนึกว่าฝนจะตกกลายเป็นวันนี้ตกแทน พระเจ้า
เบาเบาแสงค่ะลูกลดแสง